สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวเหน่อการเกษตร หรือร้านพานุรักษ์การเกษตรนะคะ วันนี้เรามีสินค้าเครื่องยนต์ดีเซล KAWAMA หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้ามาจัดโปรลดราคาแรงๆเลยค่ะจำนวน สอง ตัว ย้ำนะคะ มีแค่จำนวน สอง ตัวเท่านั้นนะคะ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่ง แต่เป็นสินค้าค้างสต็อกของทางร้านค่ะ ซึ่งสินค้ารับประกัน สอง ปีเต็มเหมือนเดิมเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล KAWAMA ตัวนี้นะคะ เป็นระบบ Direct Injection หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นไฟ แอล อี ดี สินค้าได้รับมาตรฐานมอกสินค้าประกอบในไทยด้วยนะคะ และการบริการนะคะของเครื่องยนต์ดีเซล KAWAMA หากเครื่องยนต์มีปัญหานะคะ ไม่ต้องยกเครื่องไปถึงศูนย์เลยค่ะ เขามีเบอร์ service ติดอยู่ที่เครื่อง ลูกค้าสามารถโทรได้เลยค่ะ เขาจะมีทีมงานช่างบริการดูแลถึงที่เลยนะคะ แล้ววันนี้ทางร้านจัดราคาพิเศษให้เลยค่ะ เฉพาะ สอง ตัวนี้เท่านั้นนะคะ สามารถวางเงินมัดจำเข้ามาสั่งจองก่อนได้เลยค่ะ เฉพาะ สอง ตัวนี้เท่านั้น ราคารถพิเศษย้ำนะคะ ไม่ใช่มือสอง เป็นสินค้าค้างสต็อกของทางร้านนะคะ ทางร้านต้องการระบายสินค้าออกเพื่อนำสินค้าใหม่เข้ามานะคะค่ะ ก็จากราคาปกติที่ขายอยู่หน้าร้านนะคะ จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้เราไม่ขายในราคานั้นนะคะ สินค้า สอง ตัวสุดท้ายนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ เป็นสินค้าค้างสต็อกของทางร้าน วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นเอาไปเลยค่ะ เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ เพราะสินค้าใหม่ราคาอัปเดตขึ้นราคาหมดแล้วค่ะ สอง ตัวนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะคะ